สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ ออกมาซื้อของ นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ บางคนคุ้นเคย ใช่เลยที่ใจเฝ้ารอ ร้านที่ย้ายไป ย้ายไปอยู่ที่ไหนเนาะ ย้ายไปอยู่ที่ไหน ตามหาร้านประจำนะคะ ตามหาร้านประจำ ไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนนะคะ เพราะวันนี้เรา หยุดค่ะทุกคน หยุดนะคะ ได้ มาพบเจอ พอรู้ว่าเจอคำตอบ เปิดใจได้เลยว่าชอบ เลี้ยวซ้าย โอ้โอโอ้โอน้องใจเย็นๆครับ อย่ารีบอย่ารีบอย่าร้อน อย่ารีบอย่าร้อน ทนอยู่คนเดียว กับเขี้ยวความหวังสู้งาน จากปกติเราจะเลี้ยวขวานะคะ วันนี้เราก็จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายค่ะ เพื่อจะมองหาว่า ใช่หรือเปล่า โอ้โหก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างถนนนะคะ คนเยอะมาก เลี้ยวซ้ายน้ำมะพร้าวนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ สปาเกตตี้ห่อไข่ โอ้โอ จะอยู่ตรงไหนหนอจะอยู่ตรงไหนหนอ เราก็ต้องลองไปดูนะจ๊ะ ดูแล้วไม่น่านะ <laughs> สวัสดิการ โอเค I know I know โอเค เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ นี่เอง นี่เองนะคะทุกคน เจอแล้วแต่น่าจะจอดรถขวางนะคะ จอดรถ ค่ะ ก็เจอร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ให้ดูเดี๋ยวเพื่อนพิมพ์จะต้องหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ หาที่จอดรถ เกรงว่าจะเป็นการรบกวน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขออนุญาตจอดรถก่อน และเดี๋ยวเดินเข้าไปซื้อข้าวของกันนะจ๊ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ให้ดูดอกไม้สวยๆ ท้องฟ้าสวยๆ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ